สนับสนุนโดยครีมอาบน้ำ Protex
ณ moment นั้นเนี่ยกลับมาที่ตัวเองณ moment นั้น แป้งดูเลยนะบอกเฮ้ยฉันกำลังจะทำฉันทำอะไรเนี่ยฉันร้องทำไมฉันเป็นอะไร เหมือนจิตกำลังต่อสู้กับสิ่งที่กำลังแสดงออก ร้องไห้เสียใจเสียใจเสียใจแล้วเห็นความเสียใจที่กำลังแสดงออกผ่านการร้องไห้ แล้วก็เสียใจว่ากำลังโดนขับไล่ออกจากตัวเรา แล้วเราก็งงว่าเฮ้ยฉันไม่ได้อยากแสดงสิ่งนี้แต่มันควบคุมตัวเองไม่ได้แต่เรามีสติรอบรู้ตลอดว่าอะไรเกิดขึ้นกับตัวเราจนกระทั่งพระอาจารย์ท่านเนี่ยท่านรู้ว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นกับเราท่านรู้ว่าถ้าปล่อยนี้ไปนานๆนะ inner ของเราเนี่ยลึกๆเรา step ต่อไปเราอยากจะทำอะไรไหมคุณอา
ทำอะไร
แป้งอยากเลื้อยค่ะ
อุ้ย
แป้งอยากเลื้อยแต่เลื้อยไม่เป็นนะคะแต่
อืม
inner แบบต้องไปเลยเว้ยหนีหนีอยากเลื้อยฉันจะเลื้อยหนีพระไม่เอาแล้ว
ในความรู้สึกตอนนั้นบอก
inner คือแบบ คืออยากเลื้อยอ่ะแต่มันเลื้อยไม่เป็นอ่ะแล้วเราก็แบบจิตมันต่อสู้นะคะกับข้างในบอกว่าเฮ้ยบ้าเหรอฉันเลื้อยไม่เป็นเว้ยเป็นคน
อยากเหลือ อืม อืมไม่ใช่งู
แต่ค่ะไม่ใช่งูข้างในแบบไปหนีลุยเลื้อยไม่เป็นลองดูตั้ง มันสู้กันในใจและแป้งก็ร้องไห้ไปด้วยกรีดร้องไปด้วยสู้กันเยอะมากพระอาจารย์ท่านมาที่เราเลย
อืม
มาพูดเลยว่านี่ไม่ใช่ร่างของเจ้าถ้าหากว่าต้องการได้บุญไปอยู่ในภพภูมิที่ตัวเจ้าเคยอยู่แล้วไปรับเอาบุญข้างนอกถึงเวลาของเจ้าเจ้าก็จะได้ไปเกิดในภพภูมิที่เหมาะสมที่ทำบุญได้ถอดแหวนนิ้วกลางเดี๋ยวนี้เรารวบสติจับแหวนนิ้วกลางถอดโยนเลยค่ะ
อืม
moment ที่ถอดจากแหวนนิ้วกลางถอดโยนปุ๊บเราก้มตัวลงกราบพระอาจารย์คุณอาคะ
อืม
ไม่ใช่แป้งกราบนะคะแต่เป็นของข้างในแป้งอะกราบเรากราบเราก็ร้อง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 ไม่ออกสักทีก็ค่อยๆออกค่อยๆออกค่อยพอกราบ จนกระทั่งถึงจุดจุดหนึ่งปุ๊บ มันวุบมันเข้าทางนิ้วกลางมันออกทางนิ้วกลางวุบไป โล่งแป้งล้มลงไปนอนเลยค่ะ
อืมดูนะฮะแล้วเหมือนว่าคุณแป้งก็เหมือนหมดแรงเหมือน นอนลงเลยตอนนั้น
ตอนนี้พูดได้เลยว่าอารมณ์คือหมดแรงเพลียร้องไห้หนักมากแล้วเราก็ใช้พลังในการต่อสู้กับสิ่งที่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วก็งง แล้วมันก็เหมือนพอหลุดไปปุ๊บโล่งอะค่ะ
อื
โล่งแบบโล่งแบบไม่เคยโล่งมาก่อนนะคะ
ม พอตื่นขึ้นมาคุณแป้งเชื่อแล้วใช่ไหมว่า มีอะไรมาเข้าตัวเรา
คือพอตื่นขึ้นมานะคะเรากราบพระอาจารย์ด้วยตัวเราเองเลยแล้วเราเงยหน้าขึ้นมาบอกท่านว่าพระอาจารย์คะโยมรู้แล้วว่าสิ่งใดแฝงเลยในตัวเพราะในระหว่างที่เรากำลังสู้อยู่ภายในนั้นมันวาบขึ้นมาในจิตเลยว่าเราเป็นคนยอมรับเข้ามาเองนะในถ้ำที่เราเคยไปกราบ และเคยไปรับพลังนั้นมันไม่ใช่การที่เราระลึกชาติได้แต่เราเป็นการรับพลังบางอย่างเข้ามาสิ่งในร่างเรา
อื
และเราก็ระหว่างที่สิ่งในร่างเราเราก็ไปทำบุญนู่นนี่นั่นเขาก็คงได้รับบุญตรงนั้นไปด้วย
อืม
และพระอาจารย์ก็พูดออกมาว่ารู้แล้วใช่ไหมว่ารับมาจากที่ไหนบอกว่าใช่ค่ะเรารู้แล้วรับมาจากถ้ำที่โยมเคยไปพระอาจารย์บอกแล้วรู้ไหมว่าเป็นตัวอะไร
อ่ากำลังจะถาม
เราบอกว่าทราบค่ะพญานาค พระอาจารย์บอกว่าไม่ใช่พญานาคนะ
อืม
แต่เป็นแค่นาคที่สิงในร่างเรา
อืม
พระอาจารย์บอกว่าหลังจากที่ไปรับมาแล้วโยมมีโรคอะไรที่หาสาเหตุไม่ได้ใช่หรือไม่ เราก็ตกใจโหท่านรู้ได้ไงใช่
อืม
ออกจากถ้ำนั้นมี
อืม
ท่านบอกว่าสิ่งที่มาแฝงในร่างกายมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นการรับวัตถุมงคลหรือก้มหัวกราบเทพต่างๆเราไม่เคยรู้เลยเราได้รับอะไรมาพอแฝงในร่างกายเรามากๆเนี่ยก็จะเกิดโรคที่หาสาเหตุไม่ได้ณจุดนั้นนะคุณอาแป้งแบบขนลุกสู้ตื่นรู้แป้งเอาของต่างๆที่แป้งมีเนี่ยไม่กล้าแตะเลยค่ะจิตเปลี่ยนเลย แทบจะไปถวายท่านท่านก็ไม่รับนะคะแป้งเลยถามท่านว่าพระอาจารย์โยมจะทำยังไงเพื่อตอบแทนคุณพระอาจารย์ท่านบอกว่าปฏิบัติธรรมเป็นการตอบแทนสูงสุด
อืม
และแป้งเลยบอกว่าอ้าวแล้วปฏิบัติธรรมคือปฏิบัติยังไงท่านบอกว่าคือทำให้แป้งระลึกได้รู้เลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจาก ความมูเนี่ยมันเข้ามาอยู่ในแก่นมันเข้ามากลมกลืนกับพระพุทธศาสนาจนแทบจะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วอะ
อืม
จนเหมือนเป็นอมัสของนักธุรกิจที่จะต้องมีอะ
อืม
มันทำให้คนหลงผิดไปมากจนเราลืมเลยว่าจริงๆแก่นแท้พระพุทธศาสนาคืออะไร ท่านบอกว่าหันมาเข้าถึงแก่นแท้พระพุทธศาสนา โดยมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งสูงสุดสิไม่ต้องไปสนใจพลังอื่นๆเพราะเราทุกคนมีพลังอันแข็งแกร่งด้วยความเป็นคนและแข็งกล้าอยู่ที่จิตใจเราตรงกลางอกคือองคุณของคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และการปฏิบัติเนี่ยง่ายมากคือบริกรรมพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของพระเจ้าสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งอันสูงสุดของข้าพเจ้า ที่พึ่งอื่นของพระเจ้าไม่มี เป็นการปฏิบัติที่ง่ายมากเวลาเดินไปไหนทำอะไรแล้วก็มีองค์คุณตรงนี้คอยดูแลปกป้องเราด้วยเราไม่ต้องก้มหัวไหว้อะไรไม่ต้องเสียเงินหลักแสนบูชาอะไรทั้งสิ้นณโมเมนต์นั้นแป้งก็เริ่มฟังพระอาจารย์แล้วนะแป้งว่าโอเคแป้งจะลองทำดูว่ามันมีผลกับชีวิตอย่างไรท่านบอกว่าองค์คุณเนี่ยทุกคนมีหมด
อืม อืม
ขึ้นอยู่ว่าใครจะทำหรือไม่ทำหรือจะไปหลงเอาพลังอื่นมาหนุนนำเราและเชื่อไหมคะคุณอาพอแป้งได้ลองทำ ชีวิตหลังจากนั้นอะไรที่เคยติดขัดในเรื่องของธุรกิจ เหมือนไพ่ค่อยๆเปิดทีละใบทีละใบทีละใบ
อืม
ชีวิตครอบครัว relationship หรือเพื่อนร่วมงานหรือลูกน้องก็ดีขึ้น
อืม
ด้วยการที่เราเข้าถึงแก่นแท้พระพุทธศาสนา โดยมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งสูงสุดอะค่ะ
อืมนะครับ ท่านผู้ชมอันนี้คือเรื่องราวของ คนคนหนึ่งที่เชื่อในเรื่อง ที่เรียกว่ามูเตลูไม่ทราบว่าจะเรียกว่าไสยศาสตร์ได้หรือไม่ก็เลยพยายามที่อธิบายคำว่ามูเตลูมาตั้งแต่ต้นนะฮะก็คือคุณแป้งนี่แหละครับ ในที่สุดก็อย่างที่คุณแป้งบอกว่า ศาสนาพุทธถูกเอามารวมกันกับสิ่งที่ มูเตลูเนี่ย
ค่ะ
เสียจน เหมือนว่ามันจะกลายเป็นเนื้อเดียวกันทั้งที่พระพุทธเจ้าก็พูดไว้ตั้งแต่สมัยพุทธกาลนู่นแหละว่า
ค่ะ
ศาสนาพุทธไม่มีวัตถุมงคล
ใช
อะไรใดๆทั้งสิ้นมีแค่แก้วสามประการนี้แหละครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้นเองและการตั้งจิตอธิษฐานและการนั่งสมาธิให้อยู่กับสิ่งที่เป็นสติของตัวเองเท่านั้นเองหลังจากนั้นคุณแป้งก็เลิกมู
่ ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่เอาละไม่เชื่ออีกต่อไปในความรู้สึกตอนนั้นมีความรู้สึกว่าเราอย่างไรเราถลำลึกเกินไปใช่หรือเปล่าเราไปเชื่อมากเกินไปใช่หรือเปล่าเราไม่ได้เดินอยู่บนสายกลางมัชฌิมาปฏิปทาอย่างที่พระพุทธเจ้าบอกใช่หรือเปล่ารู้สึกอย่างไร
ต้องบอกก่อนว่าหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแป้งพอแป้งเห็นแล้วว่า ผีเข้ามีจริงการมูเนี่ยทำให้มีสิ่งแฝงเร้นมีโลกที่หาสาเหตุไม่ได้เป็นเรื่องจริงแป้งเหมือนถอดปลั๊กเลยค่ะ
โอ้
แป้งเหมือนถอดปลั๊กเลิกกราบไหว้สิ่งที่เคยบูชา
อืม
เลิกท่องมนต์ใดๆ แต่กลับมาเดินตามแนวทางของแก่นแท้พระพุทธศาสนา
อืม
คือมีองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งสูงสุดกลางอกและทำให้เรารู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยที่ผ่านมา เราหลงผิดไปไกลยาวนานมาก
อืม
เสียทั้งเงิน มากมายหลายแสนเสียทั้งเวลาที่ควรจะใช้กับครอบครัวกับลูกเพื่อไปกราบไหว้นู่นนี่นั่นนะคะก็ยังไม่ได้สำเร็จ
อืม
แต่พอเรามาแนวทางเนี่ยเรารู้แล้วว่าที่พึ่งที่สูงสุดของเรา คือตัวเราเอง
อืม
และองค์คุณพระรัตนตรัยคือแก่นแท้ของพุทธศาสนาจริงๆนะคะ
อืมอืม ซึ่งก็แบบรู้เลยว่าเราถลำลึกเกินไปใช่ไหม
มันมีปัญญาขึ้นมาค่ะ กระหล่ำลึกเกินไปแล้วมีปัญญาขึ้นมาทำให้รู้ว่าโอ้โหตอนนั้นมูเนี่ยอารมณ์ก็เสีย ร้อนรุ่มขนาดเรารู้ว่าเป็นมูสายขาวนะคะ
มูสายดำกับสายขาวอันนี้ขออนุญาตอธิบายเองนะตามความเข้าใจแบบชาวบ้านอย่างอาเนี่ยสายขาวสายดำก็คือว่าเอาสายดำกันละกัน
ค่ะ อืม
สายดำก็คือเชิงไสยศาสตร์
ค่ะ
ทำเสน่ห์ยาแฝดทำอะไรเนี่ยทำของใส่คนอื่นอันนั้นคือสายดำใช่ไหมฮะไปทำเสน่ห์ไป
ใช่ ใช่ค่ะ ทำให้ของเข้าคนอื่นเนี่ยคือที่สายดำที่เราเข้าใจกัน
ทำให้ของ อันนั้น ซึ่งคุณแม่ไม่ได้ทำตรงนั้นเลย
แป้งไม่ได้มีอะไรตรงนั้นไม่ได้ทำสายดำทุกอย่างที่เราบูชาสายขาวหมด
กับ ก็คือกลับกลายเป็นการทำสมาธิอะไรด้วยซ้ำไป แต่บังเอิญไปเช่าของเกรงเกรงนั่นมาทั้งหลาย
ใช่ค่ะ <laughs>
เธอใช้คำนี้ก็คือหมายความว่าเป็นวัตถุมงคลนะฮะที่อาจจะเป็นโลหะอาจจะเป็นเซรามิกจะเป็นอะไรใดๆที่
ค่ะ ค่ะ
ก้อนเล็กก้อนใหญ่เสียเงินไปมากมายแล้วก็ไปเชื่อเรื่องเหล่านั้นมีลูกแก้วมีอะไรต่ออะไร พวกนี้เป็นเชิงที่เราเรียกว่าสายขาวใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะมันใส่ข่าวทั้งหมดค่ะ
ไม่ใช่สายดำไม่ได้คิดจะไป ทำร้ายใคร
ไม่ได้คิดจะทำร้ายละใคร
ไม่ได้อะไรใดๆทั้งสิ้น
ตอนนั้นเราแค่ต้องการพลังบางอย่างมาช่วย up level ในสิ่งที่เราต้องการอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือในเชิงธุรกิจ
ตอนนั้นนะคะค่ะในเชิงธุรกิจอะค่ะ
ของตัวเอง ไม่ได้ทำให้ใครฉิบหายวายป่วง อันนี้เราพูดกันตรงไปตรง
นะคะ
คุณแป้งไม่ได้ทำอย่างนั้นจึงเรียกว่าเป็นการมูสายขาว
สายขาว ใช่ค่ะ
กลับกลายเป็นนั่งสมาธิพุทโธพุทโธอะไรด้วยซ้ำ
ใช่แล้วก็เดินจงกรมนั่งสมาธิแป้งได้พิสูจน์กับตัวเองวันนั้นเนี่ยพระอาจารย์บอกว่าลองทำดูนะพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถบริกรรมกลางอกเรื่อยๆอ่ะแป้งก็โอเคไหนๆเราก็เพอเจอร์มูมาตั้งเยอะแล้วคงไม่มีอะไรเสียหายลองดูสักตั้งหนึ่ง
อืม
หลังจากแป้งทำปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นกับแป้ง Amazing มากกลายเป็นจิตปัญญามันเกิดมันตื่นรู้ทำให้เห็นว่าตายแล้วที่ผ่านมาฉันทำอะไรไปบ้างเนี่ยฉันมูเสียเงินไปตั้งเยอะ แล้วสิ่งที่เปลี่ยนแปลง relationship กับคนที่บ้านจากแต่ก่อนชอบฟาดหัวฟาดหางสามีลูกบ้างผู้ร่วมงานบ้างพนักงานลูกน้องบ้างกลับกลายเป็นจิตที่มีเมตตาแล้วมันเหมือนกับพอเรามีองค์คุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งแล้วเนี่ยเหมือนมีเรดาร์คอยดูอารมณ์เราสมมติวันนี้ต้องไปที่ทำงาน
อืม
กำลังจะด่าพนักงานละพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆขึ้นมาเลยว่าฉันกำลังจะทำบาปเราเปลี่ยนคำพูดเป็นคำพูดที่ดีขึ้นและเราก็แยกอารมณ์ออกจากเหตุผลได้
อื
มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากไม่ต้องเชื่อแป้งนะคะ
ม
ครูเงาะเนี่ย ขอ refer ถึงครูเงาะนะคะครูเงาะก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นครูที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆครูเงาะไปใช้การทดสอบหนึ่งโดยการที่เป็นเครื่องที่ใส่ที่ตรงหัวสมองเพื่อจับ
ครับ
frequency vibration ของอารมณ์เรา
อืม
สมมุติว่าตอนนั้นนะคะที่แป้งดูครูเงาะเนี่ยลองใส่เครื่องนี้ แล้วลองคิดว่าฉันกำลังร้องไห้จิตแบบเศร้ามากฉันกำลังร้องไห้ฉันเป็นนางเอกที่ถูกทำร้ายร้องไห้คลื่นต่ำสุดสีแดงเลย
คลื่นความถี่ของอารมณ์นะฮะที่ตะกี้ใช้คำภาษาอังกฤษนี่ก็คือเครื่องวัดความถี่เครื่องวัดคลื่นความถี่ของอารมณ์เอาละ
ใช่ ใช่
ให้เราคิด อย่างหนึ่ง
ลองคิด negative อ่ะลองคิดเรื่องหนึ่งสัก
อ่า
15-20 นาที
แล้วดูคลื่นมัน
แล้วก็ดูขึ้นมาร้องไห้ไปเลยนะ
นี่ต่ำ
คือเรื่องที่เราเศร้าๆดูไปเลยนะคะเครื่องนะติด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 
อืม
เป็นคลื่นความถี่ที่ทำร้ายเซลล์ในร่างกาย
อ้ยอ
เป็นคลื่นความถี่ที่ต่ำที่สุดคิดเรื่องเศร้าเรื่องเครียดแค้นนะต่ำพอเปลี่ยนอารมณ์ปุ๊บพักแป๊บหนึ่งเอาคลื่นความถี่ที่นิ่งๆชิวๆสบายๆไม่ได้คิดอะไร
อื ม
มันกลับมาอยู่ตรงกลางเป็นสีเหลืองแล้วพอ
อ่า
ลองพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถบริกรรมกลางอกของเราเนี่ย คุณอาเชื่อไหมคะว่าคลื่นอยู่ตรงไหน
ขึ้นสิ
คลื่นอยู่สูงสุดเป็นคลื่นแห่งการตื่นรู้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแป้งเข้าใจด้วยเหตุและผลทางวิทยาศาสตร์เลยว่าถ้าเรารักษาจิตเราให้อยู่ในคลื่นที่สูงสุดเรื่อยๆเนี่ย เซลล์ในร่างกายเราเราก็จะไม่เป็นโรคง่ายๆ แล้วเราก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราคุณอาเชื่อไหมว่าตอนที่แป้งมูอ่ะแป้งเข้าใจแล้วว่ามันจะไม่ซวยได้ยังไงไม่แย่ได้ยังไงเพราะตอนเรามูเราก็อยากให้มันดีขึ้นเรื่อยๆและจิตเราก็ยงต่ำเจอปัญหาก็หงุดหงิดฟาดหัวฟาดหางจิตก็วนอยู่ในคลื่นแห่งความต่ำสุดๆและบางคนเนี่ยบอกว่าปีชงปีชงมีจริงนะคะแต่คุณจะไม่ชงถ้าคุณมีพระรัตนตรัยค่ะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณเกิดเรื่องร้ายเช่นสมมติเล่นๆขับรถไปอุ้ยวันนี้รถชน
อืม
โอ้ยเซ็งว่ะรถชนหงุดหงิดเอาไปถึงที่ทำงานโดนคนคนนี้ด่าอีกเราปล่อยให้จิตเราเนี่ยจมอยู่กับคลื่นที่ต่ำแล้วก็ดึงดูดคลื่นที่ต่ำเข้ามาในชีวิตแต่เมื่อไหร่ที่คุณเจอเรื่องไม่ดีแป๊บหนึ่งปุ๊บพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถดึงกระแสจิตขึ้นมาอยู่คลื่นลมบนปุ๊บมันลงทุกไม่นานแป๊บหนึ่งดีดมาถึงคลื่นความถี่ที่สูงเป็นคลื่นตื่นรู้เพราะฉะนั้นเราทำสิ่งใดเราก็ได้ผลนั้น
อืม
มันก็กลายเป็นดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหลังจากนั้นแป้งมีปัญญาในการดิวธุรกิจมากมายเลยค่ะ
โอ้ ขออนุญาตตรงนี้สุดยอดมาก หลายๆคนฟังเรื่องนี้มาตั้งแต่เกิดคิดดีทำดีจะได้ดี คิดชั่วทำชั่วมันก็จะได้ชั่วหรือว่าได้ในสิ่งที่ไม่ดีต่อจิตใจ
ค่ะ
ฟังดูเหมือนเป็นนามธรรมแต่นี่ฮะคุณแป้งกำลังพูดถึงเครื่องนี้ซึ่งวัดเชิงวิทยาศาสตร์พระพุทธเจ้าที่เคยพูดเอาไว้ตั้งแต่ในสมัยพุทธกาล 2,000 กว่าปีที่แล้วเนี่ย เป็นวิทยาศาสตร์จริงวันหนึ่งเราจะเอาเครื่องนี้มานำเสนอในรายการของเรา ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงนะฮะ ซึ่งจริงๆอาก็ได้ยินเรื่องนี้อยู่แล้วแต่ก็ดีใจที่มีคนได้เคยทดลองด้วยตัวเอง
ค่ะ
อาไม่เคยได้ทดลองได้ยินเท่านั้นเองว่ามันมีเครื่องที่วัดคลื่นความถี่ของอารมณ์แล้วมันจะทำลายเราบอกมันทำลายเซลล์ในร่างกาย
ทุกอารมณ์มีผลต่อเซลล์ในร่างกายเราหมดค่ะ ค่ะ
นะครับขอบคุณมากที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพราะฉะนั้นจึง แป้งจึงตื่นรู้และ ว่าเราเคยมัวเมากับสิ่ง
กับสิ่งที่ค่ะ
บางอย่าง ขออนุญาตอธิบายคำนี้อีกนิดหนึ่งท่านผู้ชมคำว่ามัวเมาสองคำนี้น่ากลัวมากนะฮะทั้งมัวมัวคือไม่ชัด มัวคือเป็นสิ่งที่แบบว่าคลุมเครือมองไม่ชัดอ่ะไม่เคลียร์ เมาโอ้ไม่ต้องพูดถึงแหละเมาคือไร้สติ
ค่ะ
เมาเหล้าไม่เอาเมาเห่ล้าเมายาอะไรใดๆสองคำนี้อยู่ด้วยกันก็คือคนที่มัวเมาอยู่กับสิ่งใดๆ
ใช ค่ะ
แบบที่คุณแป้งเคยผ่านมา ตรงนี้ซึ่งเราบอกว่าพอวันหนึ่งมันชัดขึ้นมาไม่มัว
ค่ะ
แล้วก็ตื่นรู้ขึ้นมาไม่เมา
ค่ะเราเหมือนเจอที่พึ่งที่ใช่แล้วโดยที่เป็นที่พึ่งคือตัวเราเองสิ่งดีๆเกิดขึ้นที่ตัวเราขึ้นอยู่ว่าคุณจะเห็นมันหรือเปล่าและแป้งก็ได้เลือกสิ่งนั้นมากับตัวเราเองและเราไม่จำเป็นต้องไปกราบไหว้ร้องขออย่าลืมนะคะทุกท่านศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาแห่งการร้องขออ้อนวอนหรือบูชาวัตถุมงคล แต่เป็นศาสนาของการตื่นรู้และความพ้นทุกข์ ทุกข์ที่แป้งมีต้องบอกกันนะต่อให้คุณมูหรือไม่มูคุณก็เจอทุกข์อยู่แล้วมันเป็นสัจธรรมความจริง แต่ทุกข์ตอนนี้ที่แป้งมีแป้งปฏิบัติกับมันแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงแต่ก่อนแป้งจมอยู่คลื่นสีแดงคลื่นความถี่ต่ำทุกข์แล้วก็วนอยู่ความทุกข์มูเพิ่มเรื่อยๆทำยังไงเสียเงินก็ยิ่งเครียดเสียเงินแล้วยังไม่สำเร็จแต่ตอนนี้แป้งเชื่อในสิ่งที่แป้งกระทำหว่านพืชเช่นใดได้ผลเช่นนั้นสัจจะความจริงนี้เป็นจริงเสมอ ตอนนี้แป้งกลายเป็นว่าพอเราภาวนาองคุณของพระรัตนตรัยแนบจิตแล้วเนี่ย มันเหมือนมีเรดาร์คอยบอกเลยว่า ควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรแล้วเวลาเราต่อรองอะไรกับใครมันเหมือนเราสามารถแยกปัญญา
อืม
ออกจากอารมณ์ที่เรามีอยู่และเราจะคุยกับคนนั้นโดยที่เราไม่ต้องทะเลาะแต่ได้ในสิ่งที่เราต้องการ
เนี่ยฮะเป็นเรื่องที่
ค่ะ
สำคัญเป็นอย่างมาก
ค่ะ
กลับมาถึงเครื่องรางทั้งหลายที่คุณแป้งมีอยู่เป็นกิโลกว่าที่ว่าเนี่ยนะฮะในที่สุดเราจะจัดการยังไงที่สมมติว่าคนที่เคยมูแล้วก็มีเครื่องเหล่านี้อยู่ถ้าจะจัดการกำจัดบางคนเรียกว่าเอาไปทิ้งเนี่ยจะต้องจัดการกับมันยังไงครับ
ค่ะ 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 อ่ะ งี้แป้งต้องบอกวิธีแป้งก่อนกันนะคะ
เอาของแป้งก่อนนะ
โดยการที่ก็มีครูบาอาจารย์บางท่านแนะนำนะคะต้องบอกคุณอาก่อนว่าชาวทิพย์เนี่ยหรือวิญญาณต่างๆที่แฝงเร้นหรือสิงอยู่ในรูปปั้นต่างๆที่บูชาเนี่ยหรือในกรอบรูปที่มีอาคมเนี่ยมีอยู่จริง สิ่งที่
ชาวทิพย์นะฮะทิพย์ที่เป็นทิพย์เทพ
ชาวทิพย์คือสิ่งที่ ทั้งเทวดาทั้งสัมภเวสีหรือ พลังงานที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเนื้อค่ะมีอยู่จริง
ด้วยตาเนื้อด้วยนะฮะฟังต้องใช้ครับ
ใช้คำยากไปหรือเปล่า
ไม่ยากครับเพียงแต่อธิบายให้ชัดนิดนึงนะว่าใช้คำว่าตาเนื้อก็คือเนี่ยฮะโอเค
ค่ะ ค่ะ อย่างแรกเลยต้องเล่าในส่วนของแป้งแล้วกันห้องทำงานแป้ง พอจิตแป้งเปลี่ยนละแป้งมีปัญญาละ แป้งเอากรอบรูปที่แป้งเคยได้มาที่มีอาคมที่บอกว่าปังปุริเย่ต่างๆเนี่ยในห้องอะเก็บออกมาเลยแต่ก่อนเก็บแป้งพูดอย่างนี้ค่ะคุณอาแป้งบอกว่าแป้งท่องอย่างนี้ค่ะพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถบัดนี้ข้าพเจ้าขอนับถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งสูงสุดแล้วที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี ค่ะและข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำทั้งหมด ให้กับชาวทิพย์ทั้งหลายที่แฝงเร้นอยู่ในกรอบรูปเหล่านี้และอยู่สถานที่แห่งนี้ขอบุญของแป้งแปลงเป็นสมบัติทิพย์ให้ชาวทิพย์ทั้งหลายและขอให้ทุกท่านเป็นสุขจากบุญที่แป้งอุทิศให้แล้วนี้เถิด คุณอารู้ไหมว่า จิตแป้งรู้สึกเมตตาแล้วแบบขนลุกแบบรู้สึกโล่งอย่างที่ไม่เคยโล่งมาก่อนอะ โดยที่แป้งไม่ต้องก้มหัวไหว้ใครแล้วเพราะแป้งก้มไม่ได้แล้วอะเพราะแป้งมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งสูงสุดแล้วแป้งไม่ให้ค่าของพวกนี้แล้วอะค่ะ
เมตตาธรรมค้ำจุนโลกที่เขาว่ากันเนี่ยนะฮะอันนี้ชัดเจนเลยว่าใช่ทันทีที่เรามีเมตตาธรรม
แล้วเรารู้สึกว่าความแข็งแกร่งอยู่ในจิตเรา แล้วกลายเป็นความเมตตาว่าแบบคุณอาเชื่อเรื่อง31ภพภูมิไหมคะว่าเราเกิดแล้วเราก็มีชาติต่อๆไปแล้วว่าชาตินี้เราทำอะไรชาติหน้าเราก็เกิดเป็นสิ่งที่เราได้กระทำต่างๆในชาตินี้
ได้ยินเรื่องนี้มา
เรากลับกลายเป็นจิตที่เรามองของเหล่านี้ด้วยความเมตตาว่าเราก็วนอยู่ในกันสังสารวัฏด้วยกันนะเจอทุกข์บ้างสุขบ้างเหมือนกันนะ
อืม
เราพอได้แล้วไหมเรานับถือ CEO คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เลยดีไหมที่ไม่มีมิจฉาทิฏฐิ ที่ไม่มีความโกรธความเกลียดใดๆแต่เป็นพลังงานอันบริสุทธิ์
อืม
ที่ทำให้เรามีปัญญาในการตื่นรู้และปัญญาในการจัดการความทุกข์ที่เราเจอในชีวิต
เอาละ
หรือปัญหาในชีวิตอะค่ะ
ในที่สุดเราจัดการกับสิ่งเหล่านั้นยังไงครับ
มันจะมีบางสถานที่ที่เขารับตรงนี้แป้งก็ส่งไป นะคะมันก็จะมีสถานที่อยู่ก็ท่านใดสนใจก็ทักมาถามได้นะคะเดี๋ยวจะส่งให้อะค่ะ
อืม อ่ะแจ้งให้ทราบนิดนึงก็แล้วกันว่าเป็นวัดแห่งหนึ่งอะว่านะใช่ไหมฮะ
เป็นวัดแห่งหนึ่งที่เขารับของพวกนี้
อ่า
ซึ่งอาจจะไปไว้ใต้ฐานวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นวัดที่ก็อยากให้คนตื่นรู้เหมือนกันว่า
อืม
พระพุทธศาสนาเราอะพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เราบูชาสิ่งพวกนี้เลย
มีคนเขาเอาไปวางไว้ใต้ต้นไม้ต้นโพต้นใดๆอะไรแบบนั้นถูกไหมครับ
จริงๆแล้วแป้งไม่แน่ใจนะว่าถูกหรือเปล่าแต่ว่าแป้งคิดว่าแป้งก็ไม่อยากทำอะไรให้เป็นภาระของวัดแล้วก็เราถ้าเรา
อืม อันนี้อาจจะไม่ใช่เป็นภาระของวัดฮะอาจจะเป็นภาระของทางเทศบาลทางกทมเพราะว่าไปวางไว้ตามที่สาธารณะ
เทศบาล
เราไปเคยเห็นเราเคยตีจูเอียอย่างเงี้ยฮะเอาไปทิ้งทิ้งพอมีคนทิ้งคนนึงโอ้มีโน่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดมีนางกวัก
ใช่
เอาไปทิ้งอะไรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็คงจะมีคนที่เอาเครื่องรางที่ตัวเองเชื่อเนี่ยเอาไปทิ้งอย่างนั้นบ้างอันนี้ไม่ทราบถูกไหม
ค่ะ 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 อันนี้แป้งไม่แน่ใจว่าทำถูกต้องหรือเปล่านะคะเพราะว่า
ไม่แน่ใจ อืม
อันนี้ต้องบอกคุณอาก่อนว่าก่อนที่เราจะเอาไปวางหรือว่าไม่ได้ใช้ไม่ได้ให้ค่าแล้วเนี่ย
อืม
สิ่งหนึ่งที่แป้งอยากจะบอกทุกท่านเลยว่าถ้าทุกวันเนี่ยถ้าทุกท่านยังยึดติดหรือยังบูชาเทพที่ท่านรักอยู่เนี่ยแป้งแนะนำเลยว่า เทพเนี่ยมีอยู่จริงแต่ท่านอยู่สูงมากเลยนะคะ
อืม
แล้วท่านเนี่ยไม่ได้ต้องการน้ำแดงหัวหมูหรือปลาช่อน แต่ท่านต้องการบุญที่เราทำเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านอยากจะบูชาอยู่ท่านอุทิศบุญดีกว่าค่ะ
เป็นการอุทิศบุญด้วย
อุทิศบุญให้และท่านแล้วก็บอกกล่าวแล้วเราค่อยเอาไปไว้ในที่ที่อยากจะไว้ก็ได้
จิต อ๋ออ๋ออันนี้เดี๋ยวนะสองเรื่องอยู่ในนี้หนึ่งการเส้นไหว้
นะคะ การเซ่นไหว้
เส้นไหว้นั้นก็บอกว่าไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นเพราะจริงๆแล้วเนี่ย
คืออุทิศบุญด้วยวิธีนี้ก็ได้
ใช่เพราะจริงๆการเซ่นไหว้เชื่อไหมคะว่าบางทีองค์เทพที่เราบูชาคุณอาเคยสงสัยไหมว่าเทพองค์หนึ่งอะจะมาสิงอยู่ในรูปปั้นแบบเป็นหมื่นรูป ทั่วประเทศเหรอ
อืมเออ
น่าคิดนะคะเคยสงสัยไหมคะ
เออใช่ ก็เคยสงสัยแต่ว่าเราก็บอกว่าก็เขาเทพอ่ะเขาเป็นเทพอ่ะ เป็นเทพก็เนาะมีกายทิพย์มีอะไรต่ออะไรมากมายเยอะแยะมันแยก
คือ
กายออกได้อะไรอย่างเงี้ย
ครูบาอาจารย์มั่งก็บอกว่าอันนี้เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่วิจารณญาณเลยนะคะก็คือว่า
อ่าใช่
จริงๆแล้วเทพอะมีจริงท่านอยู่สูงมากท่านถึงเรียกว่าเทพ
อืม
แล้วเทพอะท่านไม่ลงมาสิงในรูปปั้นหรอกแต่สิ่งที่เราเอาหัวหมูเอาปลาเอาน้ำแดงบูชาเนี่ย
แล้ว เออ
แน่ใจแล้วเหรือว่าเป็นเทพบูชาไม่ใช่วิญญาณแถวนั้นมาสิงในร่างนั้นแล้วก็ก้มหัวรับเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอครับหมายความว่าเราเอาไปเซ่นไหว้
มันก็น่าคิดนะคะ ใช
วิญญาณสัมภเวสีเร่ร่อนอะไรแถวนั้น
่ อันนี้ไม่ตอบค่ะแต่ เราคิดได้เองนะคะว่าคุณกำลังไหว้อะไรอยู่
<laughs> เอาจริงๆอ่าฮะ
เพราะเทพจริงๆท่านอยู่สูงและท่านไม่ได้กินของหยาบที่เรากินถ้าอยากทำบุญให้ท่านดีมากแล้วก็ทำได้เลยอุทิศบุญทำความดี
อืม
ทำบุญทำทานและอุทิศบุญให้ท่านเนี่ยสิถึงเป็นการกระทำที่ถูกต้อง
อืม
นะคะไม่ใช่หัวหมูหรือ
ครับ ไก่
ไก่ปลาช่อนคือแป้งทำมาหมดแล้วอะค่ะ
อืม เอ่อ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่เป็นเครื่องหมายคำถาม
ค่ะ
ของหลายๆคนอยู่นะฮะในที่สุดก็ ชีวิตก็ของคุณแป้งก็เปลี่ยนไปในแง่ที่ดีขึ้นนะฮะหลังจากที่เลิกไปเชื่อเรื่องมูเตลู
อืม ค่ะ
มากมาย มีอะไรที่จะพูดกับผู้ที่ยังคงเชื่อในเรื่องมูเตลูอย่างนี้
ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่า
จากประสบการณ์
ค่ะขอให้ สิ่งที่แป้งเล่าให้ฟังเนี่ย เป็นข้อคิดดีๆให้กับผู้ชมนะคะเพราะแป้ง
ไม่ได้ต่อต้านนะฮะคุณแป้งไม่ได้ต่อต้านอะไรใดทั้งสิ้น
ไม่ได้ต่อต้านนะคะเพราะว่าท่านใดที่ยังนับถืออยู่แป้ง respect ค่ะแป้งเคารพสิทธิส่วนบุคคลแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับแป้งเนี่ยเป็นเรื่องจริงและขอให้มันเป็นธรรมทานเป็นข้อคิดดีๆให้กับผู้ชมทางบ้านทุกท่านสมัยเนี่ยสิ่งที่น่ากลัวคือความมูเตลูหรือวัตถุมงคลต่างๆมันหล่อหลอมเข้าไปเกือบจะเป็นแก่นแท้เดียวกับพุทธศาสนา
อืม ซึ่งไม่ใช่
ทำให้คนหลงและเข้าใจผิด
อืม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่เคยนำปัญญาในการที่เราพ้นทุกข์หรือแก้ไขปัญหาชีวิตต่างๆที่เกิดขึ้นเลย
อืม
และมันน่าเสียดายที่จริงๆแล้วเรามีพระพุทธศาสนา ที่ถ้าเราศึกษาอย่างแท้จริงและเข้าถึงแก่นแท้เรารู้เลยว่าสามารถทำให้ชีวิตเราดีขึ้นทั้งทางโลกและทางธรรมมันเดินไปด้วยกันได้แล้วมันทำให้ปังปุริเย่ยิ่งกว่าเดิมในหลายๆด้านความทุกข์ที่เคยมีมันไม่ได้มีมากเท่าเดิมเหมือนแต่ก่อน
อืม อืม อืม
เพราะว่าพระพุทธศาสนาสอนให้เห็นการเกิดดับของอารมณ์ รู้เข้าทันจิตตนและให้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
อืมอืมโอเค
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยถ้าท่านใดเนี่ยสนใจที่จะเดินตามแนวทางของแก่นแท้พระพุทธศาสนาแป้งต้องเรียกว่าแนวทางเปลี่ยนมูเป็นมรรคเหมือนแป้ง ยินดีนะคะยินดีร่วมทุกท่านเดินทางเดียวกับแป้งท่านใดสนใจก็ติดตามได้ในเพจ Facebook มูลนิธิธรรมนาวาค่ะในนั้นก็จะมีวิธีการปฏิบัติเพื่อให้เราใช้แก่นแท้พระพุทธศาสนาจัดการกับปัญหาต่างๆอุปสรรคต่างๆในชีวิตประจำวันได้
ครับดีนะฮะ คำว่าเปลี่ยนมูเป็นมรรค
ค่ะ
มรรคมรหันคอควายเนี่ยฮะก็คือเส้นทางหรือว่าวิธีการ
แห่งการดับทุกข์
การแห่งการพ้นทุกข์นั่นนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นประสบการณ์ชีวิตของคนคนหนึ่ง
ค่ะ
ที่ไป จะเรียกว่ามัวเมาก็น่าจะได้ในกรณีของคุณแป้งเอามากเลยนะฮะ
มากค่ะมากเลยมัวเมาถึงหลงค่ะ
เพราะฉะนั้นสำหรับท่านที่ยังคงเชื่อในเรื่องแบบนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณนะฮะ
ค่ะ
แต่คุณแป้งมาเล่าประสบการณ์อันนี้ให้ฟังถึงการเดินสายกลางมากกว่า ว่าอย่าหลงกับมันมากเกินไป จะเชื่อก็ได้เพื่อความสบายใจของตัวเองเพื่อความ
ค่ะ
สงบของตัวเองที่เชื่อว่าจะทำให้ตัวเองสงบแต่ถ้ามากเกินไปอย่างคุณแป้งเนี่ยจนกระทั่งของเข้าเนี่ยฮะวิญญาณเข้าไปสิงร่างของตัวเองแล้วเนี่ยเอาผีเข้าแหละเราพูดกันอย่างนั้นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นโทษสำหรับตัวเองโทษไปถึง
ใช่ ค่ะ ค่ะ
กายหยาบของเราได้พูดภาษาพระก็ได้นะ
ใช่ไกล
โทษไปถึงกายหยาบเลยก็คือเป็น
ร่างกายเราแฝงเร้น ค่ะ
ร่างกายอะไรสุขภาพเลยอ่ะ
ใช่ถึงสุขภาพ
ซึ่งน่ากลัวมาก
ค่ะ
ต้องขอบคุณเป็นอย่างมากคุณแป้ง
ค่ะขอบคุณมาก
ก็ขอให้ชีวิตดีๆนะสูงๆขึ้นไปเรื่อยๆและมีความสุขทั้งกายและใจตลอดไปนะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
คุณแป้งครับพิมลวรรณชีวะเกรียงไกรครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ ช่วง Facebook Live ของเรานะฮะวันนี้เวลาหมดแล้วฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ